ผ่านมา หนึ่งร้อยสิบเจ็ด วันแล้วนะครับกับเหตุการณ์โศกนาฏกรรมอาคารสตง.พังถล่มลงมาครับตำรวจได้นำสำนวนคดีไปส่งให้กับทางอัยการเพื่อพิจารณาความเห็นสั่งฟ้องทั้งนิติบุคคลและบุคคลธรรมดารวม ยี่สิบสาม รายในจำนวนนี้มีคุณเปรมชัยรวมอยู่ด้วย และที่เห็นภาพนี้ไม่ได้ใช่ภาพผิดนะฮะภาพจริงๆครับต้องใช้รถบรรทุกขนสำนวนคดีมาเลยอ่ะคุณสจีเพราะว่าสำนวนคดีเยอะมากหลายกล่องถามว่ากี่กล่องห้าสิบเอ็ดกล่อง
เยอะมาก ค่ะ
สองร้อยสามสิบสาม แฟ้มจำนวนเกือบ หนึ่งแสน แผ่นนะครับสำนวนคดีครับไปส่งให้กับทางสำนักงานอัยการสูงสุดพิจารณาสั่งฟ้องผู้ต้องหาในคดีนี้นะในจำนวนนี้มีนายเปรมชัยกรรณสูตรประธานบริหารและกรรมการผู้จัดการบริษัทอิตาเลียนไทยรวมอยู่ด้วยซึ่งอัยการสูงสุดเนี่ยนะครับก็มั่นใจนะครับในการทำคดีที่ทางตำรวจส่งต่อมาให้จากการที่ทำสำนวนมายาวนานเป็นระยะเวลาเกือบสี่เดือนเนี่ยนะครับคดีนี้แบ่งผู้ต้องหาออกเป็นสามกลุ่มครับกลุ่มที่หนึ่งคือผู้ออกแบบมีเจ็ดคน กลุ่มที่สองผู้ควบคุมงานมีห้าคนและกลุ่มที่สามก็คือผู้รับจ้างก่อสร้างมีหกคนครับ
ค่ะทั้งหมดเนี่ยถูกแจ้งข้อหาครบถ้วนนะคะแล้วก็อยู่ระหว่างการฝากขังผู้ต้องหาต่อศาลอาญาครั้งที่หกก็จะครบกำหนดในวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมนี้ค่ะทั้งนี้คณะพนักงานสืบสวนสอบสวนเชื่อมั่นในพยานหลักฐานเนื่องจากว่าได้ส่งวัตถุแล้วก็แบบแปลนไปให้สถาบันต่างๆตรวจพิสูจน์ซึ่งก็ได้มีผลการตรวจยืนยันสามข้อนะคะก็คือ หนึ่ง การออกแบบและแก้ไขแบบแปลนไม่เป็นไปตามหลักมาตรฐาน สอง ใช้วัสดุต่ำกว่ามาตรฐานที่กำหนดไว้ในแบบแปลนค่ะและ สาม ผู้ที่ควบคุมงานไม่ควบคุมดูแลการก่อสร้างให้เป็นไปตามแบบแปลนโดยพบว่ามีการแอบอ้างชื่อวิศวกรมาเป็นผู้ควบคุมงานโดยผู้นั้นไม่ได้มาทำหน้าที่ควบคุมจริงค่ะด้านอัยการสูงสุดก็มั่นใจค่ะว่าจะสั่งฟ้องทันอย่างแน่นอนค่ะ
ต้องทันนี่ครับ เพราะว่ายังไงต้องทำให้ทันว่าจะต้องสั่งอย่างใดอย่างหนึ่ง ซึ่งเราก็จะมีคณะทำงานที่พิจารณาเรื่องนี้ ก็สำนวนก็เอกสารเยอะ แต่เราก็พิจารณาอย่างละเอียดรอบคอบ เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย ซึ่งคดีนี้ก็เป็นคดีที่ประชาชนสนใจ เราก็ต้องทำให้ดีที่สุด
ส่วนกรณีที่นายมนเทียนเจริญผลผู้ว่าสตงคนปัจจุบันแล้วก็นายประจักษ์บุญยังอดีตผู้ว่าสตงที่ถูกแจ้งความข้อหากระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายจำนวนมากและก็เป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบตำรวจได้ส่งเรื่องให้ปปชพิจารณาแล้วตามพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ